วันนี้จะพามาชมบ้านโครงการนะคะ โครงการตัวอย่างนะคะ เป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ วันนี้ก็จะพาไปดูภายในนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขียวเดินนำไปเลยนะคะ ว่าลักษณะบ้านแบบนี้เหมาะสมกับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนของเรากันบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยห้องโถงกว้างๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เหมาะกับเฟอร์นิเจอร์ชุดไหนดีคะพี่เขียว
อ่านี่นะคะจะเป็นชุดห้องนอนนะคะลูกค้า
โอเค
เหมาะกับบ้านสไตล์นอร์ดิกแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบชุดโมเดิร์นนะคะลูกค้า แล้วก็แบบเฟอร์นิเจอร์โซฟานะคะ
ใช่ค่ะ
ชุดรับแขกหรือว่าจะเป็นตู้ครัวนะคะ
ก็คือมี
ชุดโต๊ะอาหารก็มีครบหมดเลยค่ะ
ก็คือของเรามีครบหมดเลย บ้านหลังหนึ่งสามารถเข้าไปดูสินค้าที่ร้านเรา
ใช่ค่ะ
ก็
เฟอร์นิเจอร์ของเรานะคะเหมาะกับบ้านทุกแบบทุกสไตล์นะคะหากลูกค้าสนใจก็แวะเวียนเข้าไปดูสินค้าหน้าร้านได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจผ่านทางเพจนะคะไลน์หรือว่าทุกช่องทางนะคะของร้านได้เลยนะคะ
ได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ